ครับวันนี้ก็ FT ทางนะครับราชบุรีนะครับก็นะครับมาร่วมถ่ายรูปกับลุง ครับที่ครับ
ขนมหวาน อร่อย บ้าน พวกขยายทองหยอดสมัยก่อนผมไปเป็น ขายขนม ทองหยอดฝอยทอง
ลำโพงนี่หวัง
คือเชียงแม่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 
จ่าเอ็มกลับวันไหนเนี่ย
ไปเลยละบ้าง ไปเลย ถูก ถูกวันรางวัลที่หนึ่งมาลำอีก <laughs> นะครับ พลขับคุณสิริพาไปบ่ จะไปคำชะโนดเนี่ย เข้าบ้านม่วง ออกบ้านดุง แล้วแต่พลขับ <laughs> รู้แล้วล่ะ ฮะ มันก็ เท่าๆกันนั่นแหละ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้
จ้า
เอาไปขอ
วันที่ 1อย่าลืมเป็นเศรษฐีคนใหม่นะคะ
เอาเดินทางปลอดภัยขอให้หายหลายหายเร็วๆนะหลานหายเร็วๆ
หลานก็ขอให้หายเร็วๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไปทางนี้แหละ
เขาก็จะหายเร็วเหมือนติดทิ้งนั่นแหละช่างดำก็ยังหายเนาะ
ครับ เออทั้งดำเลยเนอะ
โหช่างดำนี่เลือดไม่มีสักหยดหมอเลยบอกว่าจะเอากลับบ้านก็เอากลับเลยเพราะว่าเหลือ2%แค่นั้น
เออพี่เบี้ยวเนี่ย
แม่เลยบอกว่าไม่เอากลับ
เขา
จะรักษา
ป้าคำสายแก เชื่อถือองค์ปู่อยู่แล้วไง ป้าแล้วผมไปต้อง
จ้าโชคดีนะคะ
ครับครับเดินทางปลอดภัย
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านเด้
พอดีกลับไปถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาไหว้ใหม่
อ ถ้ามาไม่ได้ก็สั่งได้
<laughs>
ถูกรางวัลที่ 1นะกลับมาเลย เบอร์ที่ค่ะอยากขอคอยสายสายทาง 096 503 634
เอาไหว้ยังไหว้บนบ่นะ
หมดแล้วเขาจ้างต่างหาก
บ่ นะครับอันนี้ก็FC นะครับทางราชบุรีนะครับ นะครับก็ นะครับ โอ้นี่โม่ใหม่นะครับที่เอามาให้นะครับโม่ปูนไฟฟ้านะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของ นะครับเครื่องหมาย TP Skin นะครับไม่ว่าจะเป็นTP Coffee นะครับ แล้วก็ซีบัคทรอนพัดเบต้าคูแคนนะครับ ครีมบำรุงผิวหน้า PT Skin นะครับครีม นะครับเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับเซรั่มนะครับแล้วก็TP โกโก้ เสื้อปาริจิตนาคราช350พร้อมส่งนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ในที่หมายเลขโทรศัพท์0นะครับ985655266นะครับแล้วก็092 794 7526 0 9 2 3 9 2 4 4 5 8นะครับก็ แล้วก็0นะครับ9 2 7 9 4 7 5 2 6นะครับในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์สวัสดีครับ